Hello guys, Jin de Ton Ruk Kao Su Karos Channel One Pon Jama Penos.
กันนกนก โคช ตันตัน จิกัน เอ้าเฮ้ย อยู่ตรงนี้ก็ตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่รู้เลยจริงๆแม่ โอ้โอเคเขาแก่แล้วฮะให้อภัยเขาหน่อยวันนี้ผมพาแขกรับเชิญพิเศษมาครับผมแดนนี่เดวิโต้ไหนทักทายคนดูหน่อยดิ คนนี้พูดไทยไม่ได้ครับผมแต่คนที่พูดได้ฮะ ชัดเจนเลยก็อย่างที่หลายคนทราบกันครับผมว่าอี ผมลองจ้างครีเอทีฟแบบฟรีแลนซ์มาเพื่อให้ไอเดียในคลิปผมครับผมซึ่งไอเดียที่เขาเสนอก็คือนี่ฮะ unboxing อีกแล้ว ซึ่งของที่เขาบอกผมไม่รู้เลยว่าเป็นอะไรมั่ง แต่อย่าหวังว่าจะได้เห็นเน็ตเดทผมอ่ะ เอาล่ะแป๊บหนึ่งนะทำไมกล้องวันนี้อยู่สูงจัง
现违规异常，了解详情请致电
คุณแดนนี่ครับลุงครับช่วยช่วยช่วยเอากล้องลงมาหน่อย
由华语客服为您服务。
อะไรวะเนี่ย กูไม่เคยเห็นตุ๊กตาที่อุบาทขนาดนี้หมา หมาผมดูเป็นลูกเทพไปเลยอะเทียบกับไอ้ตัวเนี่ย โอ้ ทำไมมึงทำตุ๊กตาเอเลี่ยนได้น่าเกลียดขนาดนี้วะเนี่ยยินดีด้วยหมาหงอยเอ็มเป็นตุ๊กตาที่หล่อที่สุดในบ้านนี่นะตอนเนี้ยให้ผมซื้อมาแล้วกูจะไปทำอะไรเนี่ยอุบาทขนาดนี้เก็บไว้ในบ้านก็ไม่ได้ใครเอาไหมฮะลุงเอาเปล่าเหมือนเด็กแรกเกิดอะแต่ว่าครึ่งหัวไปติดอยู่ตรงมดลูกแล้วแบบพยายามดึงออกมามันก็เลยยืดอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่โตอีกเลย โอ้ อะถือหน่อย เอาผมว่าเดี๋ยวผมต้องเปิดไฟสว่างกว่านี้นิดนึงเดี๋ยวผมมาแป๊บนึงฮะคุยคุยกับลุงแดนนี่ไปก่อน อย่าทำอะไรคนดูผมนะ โอเคกลับมาแล้วแต่หูแม่งได้ว่ะ หูมาเป็นแบบตุ๊กตาวัวน่ะ <laughs> ดูดูในกล้องโคตรอุบาท ผมช่วยมันพ้นจากความทรมานเลยได้ไหมเนี่ย บีบคอไป เอาละ ไปข้างหลัง กี่บาทวะนั่นน่ะ <laughs> แค่ลุงพวกนี้ก็จะหมดตังค์แล้วเนี่ยเดือนเนี่ยแบบเท่าไหร่
คนละพัน
คนละพัน
ก๊อปมุกเข้ามา ไม่ใช่ลุงนะผมนี่แหละ ใครรู้เรารู้กันครับก็ยืนแบบนี้ไม่เท่เลยว่ะผมว่าเป็นระเบียบไปผมผมรบกวนขยับไปตรงโน้นหน่อยลุง ขอบคุณมากครับโอเคแล้วก็ โอ้โหหน้ามืดอีกแล้ว โอเค ขอบคุณมากครับลุง นี่ผมเชิญมาจริงๆนะเขาเดินเองได้ด้วยเห็นเปล่าผมไม่ได้จำไม่ได้ลากเขาเลยเมื่อกี้เห็นปะปาฏิหาริย์ฮะเอาล่ะเดี๋ยวผมเอาอีกชิ้นหนึ่งมาก่อนแป๊บนึงนะเดี๋ยวต้องคนดูนานเกินลุงเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่สบายใจมาอีกชิ้นฮะ ฟัก อะไรเนี่ยอ๋อปืนยาง โคตรโบราณเลยจะว่าไปแม่งของเล่นธรรมดาชิบเป้งเลยผมขอพีกกว่านี้ห้วยมองเห็นไปเนี่ยว่าแบบฉากมันมืดเนี่ย โอ้ยผมรู้สึกว่าคุ้มค่าราคาที่ซื้อมาจริงๆกับตังค์ที่ให้เขาใช้จ่ายไปเนี่ยแม่ครีเอทีฟกูนี่ดีจริงๆ ทำไมไม่บอกว่าเจ็บเนี่ย ใครนั่งโต๊ะคอมอยู่ฮะ อ่ะผมยิงใครทุกคนละ
Power on.
ผมต้องการบรรยากาศฮะ Your tooth smell เอ๊ะนี่ลุงผมได้ข่าวว่า แดนนี่มันไม่ชอบขี้หน้าลุงว่ะ โอ้ ไม่ ลูกหลง หมอ หมอ สามเต็มสิบครับผมวันนี้ฮะ น่าเบื่อเกินกว่าจะ reload เสร็จนานด้วยฮะอ่ะผมฝากถือหน่อยลุง ว่าแต่จะว่าไปเลย พอเปิดไฟแล้วแบบผนังโคตรดำเลยเวรกรรม ละ
เฮ้ยนี่ จะพาเดียนไปไหน ยาเมเตคุดะไซ
โอเค เอาพี่ใหญ่มาแล้วหนุ่มๆจะได้ไม่เหงา เอ้ ครอบครัวนี้อบอุ่น เออขอโทษนะครับผมขอขอขอโทษนะครับผม
Well, the, the demolishes we had to go anyway. We hadn't much of
โอเค อันนี้อะไรเนี่ย ทำไมถุงนี้มันดูของเล่นธรรมดายุ่มหยิมจังวะ อ่าโทษใครว่าเอาของเล่นเด็กน้อยมาทำคอนเทนต์นะครับผมนี่ไม่ใช่ไอเดียผมฮะ ไอเดียผมคือนี่ใช่ไหมลุง What บอกมาลังกิ้งเมลอยู่ไหนเล่นได้แค่นั้นแหละฮะหมดมุกละ สามเต็มสิบครับผม เด็กน้อย ไป บริจาคดีนะผมมีแผนสำรองแม่ไม่งั้นจืดแน่วันเนี้ย ใช่ไหมลุงแดนเนี่ย
ที่โมจัง
ผมไม่ได้ถามลุงอยู่เงียบกินต่อไปฮะ ผมหากรรไกรไม่เจอ แม่งเห็นเราเคสเด็ด อันนี้ยังพอดูดีนะแต่อันข้างล่างฮัลโหลคิตตี้นี่คืออะไร อันนี้คืออะไรเนี่ยลุง โอ้โห โอ้โห โอ้ ดินอะไรเนี่ยโอ้ อ๋อผมรู้แล้วมันคืออะไร โอ้ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้อยากเล่นมานานแล้วหืมกิน ไงวะ โอ้น้ำเต็มห้องกูไปหมดอุ้ยเหม็นทั้งคืนแน่เลยอะนี่ห้องนอนด้วย เพิ่งเปิดเฮ้ยหรือว่า มันอาจจะเป็นระบบที่อัตโนมัติที่ผมโง่เองก็ได้ อ๋อ เฮ้ย เฮ้ยได้แล้ว เย็ดเค ถ้าไม่นับเรื่องกินกับเรื่องความสกปรกนี่แบบจะดีมากเลยเอาละ สามสอง God damn it หัวโตจังเลยเนี่ย
Estoy hasta la puta madre banda tantos pinches idiomas y la gente no más entiende a putazos.
แล้วก็พังอีกแล้ว ได้ละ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  ยะทาบริวา เข้าปากเอาละก็ใช้ได้ฮะแต่ประเด็นคือโคตรเปื้อนเลยนี่แหละอู้ถูห้องอีกยาวเลยอะ โอ้ทั้งกลิ่นทั้งต้องถูอ่า
สมมัน โง่เองช่วยไม่ได้
เงียบๆลุงจะอยู่ตรงนั้นหรือว่ากลับเข้าไปในตู้ทำไมมีสี่คนนี้ผมรับประกันได้เลยฮะว่าวันนี้ไม่มีคอนเทนต์เอาละชิ้นต่อไปครับผมขอท่าหน่อยลุง กะลาครอบ เอามาทำไมเนี่ย ของเล่นแปลกนี่แปลกแล้วเหรอเนี่ยฮะแต่ถามว่านี่มันเล่นยังไงครับผมสำหรับเด็กสมัยนี้ฮะ เราเอาวางไว้กับพื้น เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนไม่เห็นเอาละลุงผมขอทางหน่อยขอทางหน่อย โอเคตำแหน่งกล้องได้แล้ว ดูนี่นะ นี่คือของเล่นโบราณที่ว่ากันว่าเป็นของเล่นที่สนุกที่สุดในสมัยนั้นครับผม แค่นี้แหละ เราเด็กที่มี iPad เล่น Genshin Impact แล้วก็เกมอื่นในมือถือได้อิจฉาละสิ อิจฉาที่ไม่มีอย่างนี้ให้เล่นละสิ ดู Skibidi Toilet ต่อไปฮะ กูจะเดินกลาอยากเล่นเหรอลุงได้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 เอาเอา เห็นไหม ขนาดลุงยังบอกว่าสนุกเลยอะหมดแล้ววันเนี้ย ดีนะมีพวกลุงมาช่วยทำคอนเทนต์จับมืออีกรอบ เฮ้ยแต่คนสมัยก่อนเขาเล่นอย่างนี้จริงๆนะเว้ยถ้าเกิดผมว่านะคนที่สั่งของอ่ะสั่งไอ้ ก้านกล้วยที่แบบเราตัดเอามันขึ้นแล้วก็ลูดพรึดอย่างนี้แล้วมันเป็นเสียงกับกับกับได้เขาก็ออกมาแล้วคือของเล่นแปลกๆไม่ใช่ของเล่นโบราณ ในคอนเทนต์นี้ทั้งหมดอะ ที่ดีสุดมีแค่ตุ๊กตากับลุงนี่เลยเด็กเด็กที่ดอยได้แทนหมดอะ ผมไม่เก็บไว้เองหรอกไอ้ตัวเวนเนี่ย กู กูเขาเมื่อยตีนชิบหาย คงไม่เล่น คลิปนี้คืออะไรวะเนี่ยแบบเอ้ย แค่นี้จริงเหรอวะแป๊บนึงนะผมหาของเพิ่มก่อน เนี่ยเผื่อทุกคนไม่เห็นนะ อันนี้คือกล่องเปิดแล้วใช่ไหมแล้วข้างในมันเป็นไอ้ น้ำยาที่เราไปจิ้มกับอันนั้นน่ะเฮ้ยยังเหลือของว่ะ ก่อนใช้ได้ อ่ะเพื่อนถือไว้ ฝาก จะไปกินข้าว ข้าวกับน้ำตาวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอของผมนะครับผมถ้าเกิดเอาไปนว่ากดไลค์คลิปนี้หน่อยแล้วกันฮะเพราะแพงเหลือเกิน